ครั้งแรกของเด็กน้อยลงแม่น้ำทะเลฉาบครับผมเหมือนรอยปลาเลยตรงนี้ตอนแรกมันมีหอยเยอะมากเลยอุ้ยมาอุ้ยมาอุ้ยอุ้ย,ย,ยนี่นะคะบรรยากาศบ้านพักบรรอากาศของเรา <laughs> ว้าวว้าวเฮียนะตีขาตีขาปดเกียร์ปดเกียหือวะปดเกียร์ปดเกียหือวะปดเกียร์ปดเกียตีขาด้วยปดเกียร์ปดเกียร์ซิลิกุตุกัตโตะปดเกียร์ปดเกีย Pot kia, pot kia, hư ba. hư Ba. hư ba. แล้วทิ้งเลยสมัคร.แล้วทิ้งครับ ba ba ba.

<coughs> kääveli, hopp! Uh. Oh. Hyvä, hyvä! Vai kääveli lähellä? Pikkusen nyt tuonne päin, niin katsokaa. Tuo... Joo, täällä mun on, on kivi. Hyvän kuvan, kun aurinko paistuu. <coughs> nuo shortsit jalankaan, niin lahkeet kastui. <coughs> potkia, potkia! Veti, potkia, potkia!

เยอะยอต้องป้าปาต้องไม่เนรตัวล้วว่หันเยอะเออ้ยอุ้อุ้ยเ้ยวานี่จิ๊จิจิจิตอ้าถ้าเราก็กิอะตามาเดี๋ยวใส่ห่วงเฮ้ยบาปเกียปเกีย Ui, niin, Ja varas sitten, että se ei tuota... eiköhän hakka tuo pää eiltä, saattaa vetää sitä henkilöä. Hyvä! Niin, että, oot, Hyvä! Potkia, potkia! Potkia, potkia! Hyvä!

ว้าวปลาลิยอนก็ตัวมาล่เฮลเวติปลามาเยอะเลยเออก็ตัวกาล่าโอ้ยี่หอกาลอเด็กชายปนปลาใะ้านี่ก็ตัวกาล่า ว้าวมีแนออตัวตานกยกาปลตัวนี่มานรมันมาล้อมวิ่ตีหมดเลยอ่ะปลาดูดิมันมันมันว่ายวนไปอย่างนี้เลยเ้กูนี่ชเปี่ยนอก็อปาะเอปาอะไรมันมามาล้อมคนทีเนี้ยโอ้ยดูดิดมาเยอะเลยเนี่ย มาล้อมเวทีอตอุตอาลมอกซิกกตนเกเวทีดิเวทีนี่เ่ันี่ก็ทีว่าคนกมีส่วนล่นี่รู้เปเสียงกยอนสตลมันจะยี่กว่าหัปดุนตุมากดูสิเออปลามาเล่นน้ำกับคนทีนี้ไดเห็นไหมเห็นไหมปลาล้อมรอบเวทีมาไห้วนเวทีเดือตามก็ตกล้าลาไม่ได้กันซะ ก็เดินตามคนไหว้ตามคนก็ต่ออิชี่มีกันซะเอา้าป้านี่ถพงใส่มาหาอาหารหิวแน่เลยไม่มีอะไรให้เลยจ้าตัวละอาเวนนี่โอเคนุตตะไก่ซินมาล่าห้หลาเร็วแล้ว มินามีติก้าลาหน้าละะ่ะกะเยอฮึบ่ะดูสิมันมาล้อมรอบเลยอะน่ารักจังเลยแต่มันไม่มาตอดเด้มันไม่มาใกล้ขาดแล้วเด้เห็นไหม <c ười> อ้อุ้ยมา嘛ปดเกี้ยป๊ดเกี้ย มาเลิ้ยวมาเลี้วมาเลีวมาเลีวโอ้ย <laughs> ตามมาต่อเบลแล้ว <laughs> นุเปี่ยนี่กล้าละเออมีกระชนอยเออดิบดิบสัวมีหน้าว่าหันหน,น,น้าละกะนมีหน้าเอวเล,ลวยลลั่วกะเะนีะวยมา Boi, boi. Sim.